คลิปนี้ผมก็สิพามาปลูกผักชีนะครับ ก็ที่จริงแปลงนี้ชุดนี้มันสิเป็นผักบัวเลยเก่านะครับ แต่ว่าต้นพันธุ์มันเบิดนะครับ มันบ่พอนะครับ อีกห้าถังนี่ก็เลยได้ใส่หมู่ใหม่นะครับ ถังพู้นผมก็ใส่ผักอันบุ้งแล้วล่ะ ผักบุ้งจีนนะครับ แปลงหนึ่ง สองซอง แต่ว่าอันนี้ผมสิใส่ผักชีจีนนะครับ คำนวณตามอัตราที่การงอกของยามนี้เนาะ มันเกิดบ่ดีปานใดนะครับ ผมก็เลยว่าสิใส่ถึงสามซองเลยนะครับ ก็ผมก็เตรียมแปลงแล้วล่ะ แต่ว่าขั้นตอนต่อไปก็คือหว่านในแล้วก็หาเฟียงมาปกเนาะครับเนาะ ที่แรกผมก็ว่าสิใส่แปลงเดียวเลยแหละ เพราะว่ามันบ่ค่อยเกิด มาหว่านเบิ่งแล้วหนาคักโพดนะครับ ก็เลยเป็นสามซองสองแปลงนะครับ ก็เลยคิดว่าอัตราการงอกก็สิน่าสิโอเคนะครับ เพราะว่ามันเกิดยากอีหลีนะครับ ปัญหาหลายอีหลีสำหรับการปลูก ส่วนตัวผมเนาะ สำหรับการปลูกผักชีจีนนะครับ ก็คงสิเอาฝุ่นมาปกหน้าจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน พอให้มันมีความชุ่มจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาฝุ่นกัน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับการปลูกผักชีนะครับ กับผักบุ้งนะครับ แปลงพุ้น ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็เอาเฟียงมาโปกจั่งซี้ล่ะนะครับ แต่ว่าก็ถึงสิเป็นหน้าฝนก็จริง แต่ว่ามันก็ช่วงเว็นอากาศก็ร้อนนะครับเนาะ ก็ซ่อยคุมมันให้จักหน่อย แต่ว่าก็คือว่าล่ะครับ บางทีถ้าหลายเกินไปมันก็ทำให้ผักชีจีนเปื่อยนะครับ ก็ส่วนตัวผมก็ว่าดูแลยากอยู่นะครับ ก็พอดีได้เฟืองมาก็เลยใส่ ผมก็เลยใส่อันผักบุ้งนำนะครับ ซึ่งก็ว่าสำหรับผมนี่ปลูกผักชีจีนยามใดนี่บ่ได้ว่าง่ายจักเทื่อแล้วนะครับ แต่ว่าก็หน้าหนาวก็ไคแหน่อยู่ครับ ก็ลดปัญหาเรื่องพวกนี้ลงไปได้หลายอยู่ แต่ว่าหน้าแล้งก็ร้อนคือเก่านะครับ แต่ว่าหน้าหนาวนี่ก็บ่มีปัญหาจุกจุกจิกจิกความใดดอก นอกจากดินมันสิเก่าอีหลีนะครับ ถ้าดินใหม่นี่ก็หว่านลงก็ได้การอยู่ แต่ว่าก็แดดสมัยนี้ก็คือว่าคือเก่าแหละครับ บ่ว่าสิหน้าใด มื้อมันจ้ามันก็จ้า ผักชีจีนนี่ลำต้นมันประกอบไปด้วยน้ำซะหลายนะครับ แล้วก็มันก็น้อยๆ เจอแดดแค่มื้อสองมื้อหนึ่งก็เหี่ยวตุบๆลงเบิดแล้วครับ คันเหี่ยวแล้วก็เอาคืนไว้ครับ แต่เสียดายคือหยังนี่